สรุป quest คู่หูแสนรักเลือกทางไหนดี สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer อีก ยี่สิบ นาทีนะฮะตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบเอ็ด นะฮะของวันที่ สิบเอ็ด นะฮะ กุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมี กิจกรรมใหม่นะครับก็เมื่อวานทำสรุปไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาพูดถึง Field Research Task นะครับก็คือหมุน quest จากการหมุนเสานั่นเองนะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าเสาบอกว่า Catch two Pokemon นะครับก็คือจับโปเกมอนสองตัวคุณจะได้ Stardust สองร้อย Win a Raid จะได้ Stardust หนึ่งพันห้าร้อย Win a Raid ก็เอาชนะบอสนะฮะไม่ว่าจะกี่ดาวก็แล้วแต่ แล้วก็ trade โปเกมอนอันนี้น่าสนใจมากนะครับได้น้องเทนเดอร์มาอุสนะ นะฮะเทนเดอร์มาอุส นะ ก็เป็นหนูขาวนะฮะซึ่งมีตัวพิเศษนะครับคือพอพัฒนาร่างแล้วเนี่ยนะครับตัวพิเศษจะมีมีสี่ นะฮะมีมีสี่ป่ะ เออถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ตัวธรรมดาถ้าพัฒนาร่างแล้วจะได้ครอบครัวมีสามตัวนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขอดูก่อน T A N Tender ใช่ใช่ใช่ นะฮะถ้าครอบครัวพิเศษจะมีสามตัวถ้าครอบครัวธรรมดาจะมีสี่นะครับส่วน ไอ วี ร้อยถ้าคุณทำ quest ขึ้นมานะฮะจะเป็นสามแปดสองนะครับ แล้วก็จะมี Time Research นะครับก็คือจะหมดเวลา นะฮะ ตามกิจกรรมไปนะครับคือถ้ากิจกรรมหมดนะครับก็คือ quest ก็จะหมดตามไปด้วยนะครับ quest นี้นะครับ ก็จะมีทางเลือกสองทางนะครับ มาดู step แรกกันก่อน step แรกคือจับโปเกมอนสิบห้าตัวนะครับจะได้ Ultra Ball ห้าลูก หมุนเสาหรือ PokéStop เอ่อหมุน PokéStop หรือยิมห้าเสาหรือห้ายิม จะได้จับน้องเรโมเลตนะครับ เดินสองกิโลจะได้มามามาเทียนนะตัวนี้ พี พี ได้นะตัวนี้กลายร่างเป็นปลาหมึกนะฮะ reward ใหญ่จะได้ Stardust หนึ่งพัน แล้วก็ เอ็กซ์ พี อีก หนึ่งพัน นะครับหลังจากนั้นเขาจะให้เลือกระหว่าง Arlo กับ Candela นะฮะ Candela ถ้าเราเลือก Candela นะฮะ จะได้อะไรเดี๋ยวไปดูกันคือ quest มันจะเหมือนกันนะฮะ step ที่สองก็คือได้หัวใจจาก buddy สิบอัน อันเนี้ยไม่ยากนะครับ คุณก็เปลี่ยน buddy ไปนะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ให้อาหารถ่ายรูปเล่นกับเขาก็จะได้สามละนะครับ ก็เปลี่ยนตัวนะฮะ เปลี่ยนตัวใหม่มาก็เล่นกับเขาถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็ให้อาหารก็ได้อีกเป็นหกนะสี่ตัวจบนะฮะ จะได้ Stardust ห้าร้อย และได้ candy นะครับ ได้ candy จากการเดินกับ buddy ก็คืออ่าเราก็ไปหาตัวพวกปลานะนกพีเจียดอะไรพวกนี้นะครับ พิจจี้พิจจี้เดินมันจะหนึ่งกิโลใช่ไหมเออเดินให้ได้ candy นะครับ คืออย่าแบบโอ้โหเดินเป๊ะหนึ่งกิโลเป๊ะมันทำไมมันยังไม่ได้นะครับ คุณเดินไปเลย ปล่อยช่างมันทั้งวันไปนะฮะ แล้วก็จะได้ Love Disc นะ Make a new friend นะครับหาเพื่อนใหม่จะได้ Poffin สองอัน หาเพื่อนใหม่ในคอมเมนต์นี้ผมอนุญาตให้โพสต์เลขเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับผม ก็จะได้คือถ้าโพสต์แล้วก็ตอบอบอกหน่อยก็ดีว่าเล่นอยู่แถวไหน เผื่อเพื่อนมาเจอจะได้คุยกันนะครับ reward ใหญ่จะได้ดันสเวียอันนี้ลุ้น shiny ด้วยนะ ตัวนี้ พี วี พี เก่งนะ เอ็กซ์ พี อีกสองร้อยนะครับ แล้วก็ step ที่สามก็คือเล่นกับ buddy ห้าครั้งนะฮะเล่นกับ buddy เนี่ยนะครับก็ลูบๆเขาอะนะครับ จะได้ Ultra Ball สิบลูกนะฮะส่งของขวัญให้เพื่อนสามอันนะครับ จะได้ Stardust ห้าร้อย trade โปเกมอนนะฮะ trade โปเกมอนนะก็แลกโปเกมอนกับเพื่อนนะจะได้เชลเดอร์นะครับ reward ใหญ่จะได้ลาพิดสนะครับ เอ็กซ์ พี สามพัน แล้วก็ Stardust สองพัน step สุดท้ายก็แค่ claim reward นะฮะได้ เอ็กซ์ พี สองพันห้าร้อย Stardust สองพันห้าร้อย ถ้าคุณเลือก Arlo โอ้ อันนี้จะแตกต่างนะ quest ก็แตกต่างด้วยนะครับ Arlo จับโปเกมอนสิบห้าตัวนะครับ จะได้ Stardust ห้าร้อย ลบโปเกมอนห้าตัวจะได้คิวโบนนะครับเอาชนะลูกสมุนแก๊งล็อกเก็ตสามครั้งจะได้ล็อกเก็ตเรดาร์นะฮะ reward ใหญ่จะได้ชาโดดิกเลตนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ พี สองพัน แล้ว step ที่สามจับโปเกมอนยี่สิบห้าตัว ลบโปเกมอนสิบห้าครั้งนะฮะเอาชนะ Arlo นี่นะฮะจับโปเกมอนยี่สิบห้าตัวจะได้ Ultra Ball สิบลูกนะครับลบโปเกมอนสิบห้าตัวจะได้ Stardust ห้าร้อยเอาชนะ Arlo จะได้สโลโปอ่าตัวนี้มีร่างที่สองนะฮะสโลโบฮะเอาไป พี วี พี ได้แล้วก็มีร่าง Mega ด้วย reward ใหญ่จะได้ ไซเซอร์ถ้าใครอยากได้นะฮะ แล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี สามพัน Stardust สองพัน นะครับ แล้วก็ claim reward ครับ ได้ เอ็กซ์ พี สองพันห้าร้อย Stardust สองพันห้าร้อย ถ้าใครเล่นคนเดียว ผมแนะนำเลือกเป็น Arlo จะง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าใครมีเพื่อน นะฮะ เอ่อเอาจริงๆ Chandela ของก็ไม่เท่าไหร่นะสำหรับผมอะ ผมว่าถ้าเป็นผมผมเลือก Arlo มากกว่าได้ Rocket Radar แล้วยังไปตี Arlo ได้อีกนะครับแล้วได้ไซเซอร์ด้วย นะครับถ้าเป็นผมผมคงเลือก Arlo นะครับ แต่อันนี้แล้วแต่คุณนะ Arlo เล่นง่ายด้วยนะครับ Collection Challenge ครับ ก็เขาจะให้จับ นะฮะ เอ่อ Cutify นะ Formantis นะฮะ ตัวนี้ร่าง สอง พี พี ได้อยู่นะ reward ใหญ่จะได้ ลูกบอลน้ำเงิน สิบห้า ลูก Stardust สามพัน นะฮะ Collection Challenge ที่สองนะฮะให้จับเชลเดอร์กับ Slowpoke นะฮะ reward เหมือนกันเลย ที่สามก็ดิกเลตกับดันสเวียนะครับ รางวัลก็เหมือนกันเลย แล้วก็ shiny ดิกเลตกับ นี่ฮะสองตัว สองตัวนี้จะได้ shiny ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็จะมีนี่ฮะ shiny เอ่ออะไรนะมาน้ำมังกรนะครับอ่ะ ก็จะมีที่ ให้เลือกก็คือ Arlo กับ Candela ผมว่า Arlo ง่ายสุดนะถ้าใครเล่นคนเดียวจะง่ายกว่านะครับผมโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้ shiny เยอะๆเลยครับผมโดยเฉพาะคนกดไลค์